สิ่งแรกที่ท่านจะทำในวันขึ้นปีใหม่คืออะไร วันขึ้นปีใหม่ที่คนทั่วไปก็ทราบดีว่าคือวันที่ 1 มกราคมของทุกปี แต่จะมีสักกี่คนที่ทราบว่าวันขึ้นปีใหม่ที่แท้จริงของไทยเราคือวันอะไร วันเถลิงศกหรือวันพญาวัน คือวันขึ้นปีใหม่ของไทยโดยแท้ อ้างอิงได้จากโหราศาสตร์โบราณ อดีตการเล่าขานสืบต่อกันมาว่า วันเถลิงศกหรือวันพญาวันนี้ เป็นวันขึ้นปีใหม่ที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก และเรื่องต่างๆ ซึ่งคนโบราณจะถือเอาฤกษ์ในวันเถลิงศกหรือวันพญาวันนี้ เป็นฤกษ์ในการจุดเทียนเพื่อขอพรให้แก่ชีวิต เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต ตั้งแต่ต้นปี วันเถลิงศกหรือวันพญาวันในครั้งนี้ จะตรงกับวันเสาร์ที่ 16 เมษายน 2559 ซึ่งเป็นฤกษ์ที่เหมาะแก่การเริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิต อาจารย์โอมมหามนตรา เห็นว่าควรจัดพิธีกรรมจุดเทียนเสริมสิริมงคลมหามนตรา ในวันเถลิงศกหรือวันพญาวันเป็นอย่างยิ่ง พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับต้นปีในวันขึ้นปีใหม่ของไทย วันแห่งการเริ่มต้น ซึ่งเทียนมงคลที่ใช้ในพิธีกรรมนี้ จะประกอบไปด้วย เทียนมงคล 9 เล่ม แบ่งเป็น 3 ชุด ชุดละ 3 เล่ม ได้แก่ เทียนชุดที่ 1 จะประกอบไปด้วย เทียนสะเดาะเคราะห์ เทียนต่อชะตา และเทียนรับโชคลาภเงินทอง เทียนชุดที่ 2 จะประกอบไปด้วย เทียนสร้างเสน่ห์ เทียนสร้างเมตตา และเทียนสร้างบารมี เทียนชุดสุดท้ายจะประกอบไปด้วย เทียนถอนคุณไสย เทียนแคล้วคลาดปลอดภัย และเทียนแก้ปีชงป้องกันพูดผีปีศาจ เทียนมงคลทั้ง 9 เล่มนี้ปลุกเสกโดยอาจารย์โอมมหามนตรา ทุกท่านที่ต้องการความสิริมงคลที่ยิ่งใหญ่นี้ตั้งแต่ต้นปี สามารถบูชาเทียนได้แล้วที่บ้านมหามนตราตั้งแต่บัดนี้ เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตในวันขึ้นปีใหม่ ด้วยการจุดเทียนเสริมสิริมงคลมหามนตรา